หมดแล้วนะครับ ระริกสีเขียวแก่นะครับ คันโอกุม่า มาเนี่ยโปนะครับ ถูนะครับ นะครับ ไซส์นะครับ นะครับไซส์นะครับ เล็กๆระริกก็เอาใหญ่ๆระริกก็ชอบ ไซส์นะครับ อุ้ย ไซส์นะครับ ครับคันแกะรอกที่ใช้ในวันนี้นะครับ โอกุม่ามาเนียโปนะครับนอกโอกุม่าสเปียร่านะครับ กระช่อนตัวนี้มีเกือบ2นะครับ ครับ โอ้ย ไซส์นะครับ ครับ ให้ดูเหยื่อก่อนนะครับ ครับเต็มปากเลยนะครับ ระริกสีเขียวแก่นะครับ นะครับกัดจริงๆจังๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับอยากได้ปลาช่อนมาถือแล้วหล่อนะครับ นี่นะครับระริกนะครับทุกสีนะครับกัดทุกสี โอเคนะครับ